เดี๋ยวไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลนะครับปรากฏว่าทางพรรคก้าวไกลเมื่อวานทางคุณชัยธวัฒน์นะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเบื้องต้นเนี่ยทางพรรคก้าวไกลเนี่ยสรุปว่าจะไม่ไป สำนักงานกกต.
ค่ะ
ทำไมอุ้มเขาไม่ไป
เขา ไม่ไปเขามอบ
เขามอบ อำนาจให้ฝ่ายกฎหมายไปแทนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการอบรมสสนะครับอบรมสสเนี่ยก็เลยไม่ว่าง
ค่ะ
ที่จะไปนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ย ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยจะจัด ติวเข้มสสเนี่ย วันที่ 21 ถึง 23 มิถุนายน
ใช่ค่ะ
และจะไปรายงานตัวที่สภาวันที่ 27 มิถุนายน
27
ทำไมต้องเป็นวันที่ 27 น้องอุ้ม
รู้สึกว่าจะมีความสำคัญในวันนั้นหรือเปล่าพี่เก่ง
ใช่เพราะว่าวันที่ 27 มิถุนายนเนี่ยจะตรงกับ
ค่ะ
เป็นจังหวะพอดีนะตรงกับวันที่หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ประจำ
24 มิถุนาแล้ววันที่ 27 มิถุนาเนี่ยก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
ค่ะ
ก็จะถือว่าเป็นฉบับของคณะราษฎรอย่างเป็นทางการก็จะเป็นตรงกันกับวันที่ 27 มิถุนายนนะครับวันนี้เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศพรรคก้าวไกลนะครับจากน้องแขนะครับคุณแขนภาจันนวลนะครับผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ประจำพรรคก้าวไกลครับสวัสดีครับแขครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงครับบรรยากาศที่พรรคก้าวไกลคึกคักไหมครับหลังจากกกต.ประกาศรับรองรายชื่อสส500 คนครับแข
ค่ะวันนี้นะคะ บรรยากาศจะเขาจะมาประชุมกันที่พรรคไทยสร้างไทยค่ะเป็นการประชุมคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านนะคะโดยมีการส่งตัวแทนของแต่ละพรรคเข้ามาในส่วนของพรรคก้าวไกลก็เป็นนำโดยคุณสิริกัญญานะคะ
ครับ
มาประชุมที่พรรคไทยสร้างไทยที่บ้านพักส่วนตัวของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ
แขครับพรรคไทยสร้างไทยนี่อยู่ที่ลาดปลาเค้าใช่ไหมครับบ้านคุณหญิงหน่อย
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ซอยลาดปลาเค้านะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าเดี๋ยวขอแยกทีละส่วนก่อนที่จะไปส่วนในเรื่องประชุมที่ไทยสร้างไทยเนี่ย
ได้ค่ะ ส่วนบรรยากาศที่พรรคในวันนี้ค่ะจะเป็นการที่ผู้สมัครทั้ง100ไม่ใช่ผู้สมัครว่าที่สสทั้ง151คนนะคะจะส่งเอกสารหลักฐานการ เพื่อไปขอใบรับรองจากกกต.ค่ะมาที่พรรคมาที่รวบรวมที่พรรคจะเป็นศูนย์กลางการรวบรวมเอกสารจากผู้สมัครค่ะ
ครับ
ค่ะในวันนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นทีมฝ่ายกฎหมายของพรรคค่ะจะเป็นตัวแทนไปรับแทนที่กกต.ค่ะ
สาเหตุที่เขาไม่ไปรับกันเองมอบอำนาจให้ฝ่ายกฎหมายของพรรคไปนี่เห็นว่าเขาจะไปติวเข้มกันใช่ไหมแข
ใช่ค่ะเพราะว่าในวันพรุ่งนี้วันที่ 21 มิถุนายนเนี่ยจะมีการจัดอบรมสสค่ะ 21 ถึง 23 ที่สนามกอล์ฟพัฒนาคันทรีคลับจังหวัดชลบุรีค่ะ
สรุปว่าสรุปเขาเปิดสถานที่แล้วใช่ไหมครับว่าจะไปที่ชลบุรีอันนี้เป็นที่เดิมกับครั้งที่แล้วหรือเปล่าครับที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นสถานที่เดิมค่ะ
แต่ว่าเป็นการอบรมแบบปิดที่ไม่เชิญนักข่าว
ใช่ ค่ะเป็นการอบรมแบบปิดเพื่อแบบติวเข้มการทำงานในสภาที่กำลังจะ มีขึ้นนะคะกำลังจะเปิดสภาในเดือนหน้าเนี่ยค่ะ
แสดงว่า งานนี้แขก็ไม่ได้ตามพรรคก้าวไกลไปด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ได้ตามค่ะเพราะว่าเป็นการประชุมภายในค่ะส่วนในวันที่ 22 นี้ก็จะมีการประชุมในส่วนของคณะในส่วนของหัวหน้าพรรคการเมืองอะค่ะ ทั้ง8พรรค
ตามข่าวของพรรคก้าวไกลครับแขตอนนี้เรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยเห็นเขาว่าน่าจะมีการแถลงวันที่
ค่ะ
22 อันนี้ยังชัดเจนหรือยังครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ซึ่งในการประชุมวันที่ 21 เนี่ยของพรรคเองเนี่ยค่ะจะมีการหารือแล้วก็โหวตเสียงส่วนใหญ่ของพรรคค่ะว่าใครจะเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเป็นประธานสภานะคะ
ค่ะ
ก่อนจะนำเสนอต่อที่ประชุมของคณะของหัวหน้าพรรคในวันที่
ถ้า
12 มิถุนายนนี้ค่ะซึ่งสถานที่เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคก้าวไกลค่ะซึ่งมีความพร้อมในเรื่องสถานที่ในเรื่องการรองรับ
อ่า อ่า
ผู้คนที่จะไปประชุมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขากำลังมีการค่ะ
แขกครับตามข่าวเนี่ยเห็นว่าทางเพื่อไทยเนี่ยหลีกทางให้ก้าวไกลถ้าเกิดเป็นไปตามนี้จริงเนี่ยทางก้าวไกลเนี่ยมีตัวเต็งที่ จะชิงตำแหน่งประธานสภาเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนครับ
ตอนนี้มีทั้งหมด3คนนะคะที่มีชื่อออกมาก็คือ คุณปฏิพัฒน์สันติพาดา ว่าที่สสจังหวัดพิษณุโลกอะค่ะแล้วก็คุณธีรชัยพันธุมาศ
ครับ
ค่ะ
ว่าที่สสบัญชีรายชื่อ แล้วก็คุณณัฐวุฒิบัวประทุมค่ะ ว่าที่สสบัญชีรายชื่อเหมือนกัน3คนนี้ค่ะจะเป็นคนใดคนอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งในนี้ค่ะ
ถ้าเทียบกันแบบปอนต่อปอนเนี่ยสามคนนี้ใครคิดว่าใครน่าจะมีภาษีดีกว่าเพราะว่าเห็นก่อนหน้านี้คุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ออกมายืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าแกก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ประธานสภาด้วยใช่ไหมครับ
เขาก็ทางพรรคยังไม่ได้บอกว่ามีการพูดชัดอย่างนี้ว่าจะเป็นของใครนะคะแต่ก็คือว่ารอสรุปในที่ประชุมของพรรคที่จะในวงที่เขาจะไปสัมมนากันที่จังหวัดชลบุรีนี่ด้วยค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเกิดตามข่าวในพรรคก้าวไกลเนี่ยตอนนี้การรวบรวมเสียงสว รวบรวมเสียงสสให้ได้376เนี่ยตอนนี้มีความคืบหน้าแค่ไหนไหมครับ
เมื่อวานคุณธวัชชัย เลขาธิการพรรคค่ะก็ให้สัมภาษณ์ว่าการเจรจากับสวเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดี ขึ้นตามลำดับอะค่ะก็ยัง มีความหวังว่าสวเนี่ยจะเห็นกับผลการเลือกตั้งแล้วก็เห็นกับความต้องการของประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลเข้ามาค่ะ ในการโหวตเลือกนายกคือคุณพิธา
อืม ครับ
ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอะค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเรารอลุ้นวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปแต่ว่าอันเนี้ยพอแขเล่ามาก็เห็นภาพชัดแล้วแหละว่าวันนี้ประชุมที่ไทยสร้างไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีอบรมสส แล้ววันพฤหัส
ค่ะ
อันนี้ประชุมแกนนำ8พรรคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และ
อ๋อแล้วก็ในส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยจะมีการที่สสทุกคนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเข้าไปรายงานตัวกับ สภานะคะในวันที่ 27 มิถุนา
ครับ
คือวันอังคารหน้าค่ะ
ก็จะตรงกับวันที่รัฐธรรมนูญฉบับ
ใช่ค่ะ
2475บังคับใช้
ค่ะถือเป็นนัยยะหนึ่งค่ะของพรรคก้าวไกล
ครับแล้วก็อย่างนี้วันอังคารหน้านี่แขต้องตามไปด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะต้องน่าจะผู้สื่อข่าวทุกคนก็น่าจะผู้สื่อข่าวพรรคก็จะไปรอกันที่สภา
ครับก็เดี๋ยว
ค่ะ
เรารอดูถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลได้อย่างนี้แต่ว่าแขก็ต้องย้ายไปอยู่ทำเนียบด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะนี้ยังไม่แน่ใจค่ะเราจะความเหมาะสม ในโอกาสต่อไปค่ะ
ค่ะ
โอเควันนี้ชัดเจนนะครับต้องขอบคุณแขนภามากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
น้องแขนะครับแขนภาจันนวลนะครับผู้สื่อข่าวเดลินิวส์
สวัสดีค่ะ
เดลิว
นะครับจาก พรรคก้าวไกลเป็นไงบ้างน้องอุ้มเห็นภาพการเมืองไทยชัดเจนขึ้นไหมครับ
ค่ะ เริ่มเห็นภาพ เริ่มมีเห็นแสงสว่างมากขึ้นแล้ว
แสงสว่างสีส้มหรือเปล่า
อุ้ยสีนี่ค่ะสีสว่างสดใสสีจ้าสีนวล
<laughs>